คุณครับ
คะ
คุณทำเงินตกอะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณ อ้าว หายไปไหนซะละ เอ้า ไม่ใช่เงินเราเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
เออ มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีครับ
มีอะไรก็รีบพูดมาสิครับผมจะไปกินข้าว
คุณจะกินข้าวร้านนี้เหรอครับ
แล้วไง คุณคิดว่าผมไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ
เปล่าหรอกครับ พอดีผมแค่อิจฉาคุณที่คุณมีตังค์กินร้านหรูๆแบบเนี้ยครับ ยังไงก็กินเผื่อด้วยนะครับ เห็นว่าร้านนี้มีอาหารเด็ดๆเยอะเลย
ฉันรู้แล้วนะ แล้วนี่สรุปมีอะไร
อ๋อ เปล่าหรอกครับ ผมเห็นคุณทำตกเอาไว้อะครับ
เฮ้ย โอ้โห ยังไงก็ขอบคุณคุณมากนะ
ยินดีครับ ทานอาหารให้อร่อยนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ ได้ยินว่าร้านนี้มีเมนูเด็ดๆเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณลูกค้าต้องการเมนูไหนบ้างเหรอคะ
อืม งั้นขอทุกเมนูในร้านเลยนะครับทานที่ร้านนะครับแล้วก็ขอเครื่องดื่มที่แพงที่สุดในร้านด้วย
เออคุณลูกค้าสั่งเยอะขนาดนี้จะทานหมดเหรอคะ
หมดสิครับคุณเอามาเถอะนะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเชิญนั่งก่อนนะคะ คุณลูกค้าจะรับเมนูไหนบ้างเหรอคะ
ขอดูเมนูก่อนนะคะ ฉันขอเป็นสปาเกตตี้ไก่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ปีกไก่ทอด น้ำส้มคั้นด้วยค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
คุณ
อ้าวคุณ มาทานข้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะบังเอิญจังเลยนะคะ
ครับ ก็ทานข้าวให้อร่อยนะครับ
สั่งเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย จะทานหมดเหรอคะ
ครับพอดีผมเป็นคนกินจุนะครับ
อ๋อค่ะ
น้ำส้มนะคะคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะคะ อาหารครบแล้วนะคะคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ คือผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมขอห่อกลับบ้านได้ไหมครับ
เออทำไมเหรอคะคุณลูกค้า
ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ คือ ผมอยากเอาไปกินที่บ้านนะครับ
งั้นก็ได้ค่ะขออนุญาตคิดตังค์เลยนะคะทั้งหมด 3,500 บาทค่ะ
ครับงั้นผมขอจ่ายเป็นบัตรเครดิตนะครับ นี่ครับ
รอสักครู่นะคะ ลูกค้าคะบัตรมันรูดไม่ได้นะคะ
ฮะ หมายความว่ายังไงไม่ได้
บัตรมันใช้ไม่ได้ค่ะ
อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้ตอนอยู่ตู้ ATM ย
ยังอะไรเหรอคะ
ังใช้ได้อยู่ครับ
แต่เมื่อกี้ฉันเช็คแล้วมันใช้ไม่ได้หรือลูกค้ามีบัตรใบอื่นหรือจะเปลี่ยนเป็นเงินสดแทนไหมคะ
เออ บัตรใบอื่นผมไม่มีครับ ส่วนเงินสดก็ ผมไม่ได้กดเงินมาครับ
อ้าวแล้วจะทำยังไงอะคะ
งั้นคุณก็เก็บอาหารพวกนี้คืนไปก็แล้วกัน ยังไงผมก็ยังไม่ได้กินอ่ะ
ไม่ได้ค่ะคุณสั่งแล้วก็ต้องจ่ายค่ะ
ก็ผมบอกเลยไงว่าไม่มีตังค์จ่าย
งั้นก็คงต้องไปเคลียร์กันที่โรงพักแล้วล่ะค่ะรปภ.คะอยู่ข้างนอกหรือเปล่าคะเข้ามาทีค่ะ ช่วยจับลูกค้าผู้ชายคนนี้ทีค่ะเขาจะชักดาบค่าอาหาร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย โหเว้ย มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงวะ
คุณคะ คิดตังค์ด้วยค่ะ จ่ายบัตรเครดิตนะคะ
ได้ ได้ค่ะของคุณลูกค้าทั้งหมด500 บาทนะคะรอสักครู่นะคะ ของคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณมากค่ะ ที่ช่วยฉัน
คุณก็รู้ด้วยเหรอครับ
รู้สิคะ ฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ขอบคุณคุณนะ ที่ให้เงินฉันฟรีๆตั้ง500
นี่ค่ะคุณ ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน รถคุณอยู่ไหนคะเดี๋ยวฉันถือไปส่งค่ะ
รถฉันจอดอยู่ด้านนู้นนะคะ คุณคะ
คะ
พอดีว่าฉันเก็บเงินได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเงินของใคร รบกวนคุณช่วยเปิดดูกล้องวงจรปิดให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ
หืม ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง คุณคะ ฉันขอคลิปหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะเอาไปแจ้งตำรวจค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองคุณเอาบัตรปลอมไปสลับกับบัตรของคนอื่นเพื่อจะมากินอาหารที่ร้านแต่โดนสลับบัตรคืน
พวกแกพากันหลอกฉัน พวกแกเอาเงินของฉันคืนมาเลยด้วย
เรื่องอะไรฉันจะคืนเงินให้ คุณอยากเอาเงินมาวางไว้ให้ฉันเอง
โถ่เว้ย
คุณรปภคะ จับตัวไอ้ผู้ชายคนนี้ไปส่งตำรวจเลยค่ะ ฉันมีหลักฐาน
และฉันก็ขอแจ้งข้อหาเพิ่มฉ้อโกงบริการด้วยค่ะ
เฮ้ย มันมาช่วยแบบนี้วะ
คิดจะทำชั่ว ก็มักมีจุดจบแบบนี้แหละครับ ไปครับ คุกรอคุณอยู่
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย